หนังไทยที่ชาวต่างชาตินั้นแห่เทใจให้ นั่นก็คือเรื่องหลานม่าค่ะ ตอนนี้ได้รับการพูดถึงในหมู่ผู้ชมชาวเวียดนาม ที่เป็นประเทศล่าสุดที่หลานม่านั้นได้เข้าไปฉาย ซึ่งปรากฏว่าขึ้นแท่นเป็นหนังไทยที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดค่ะ มีจำนวนผู้ที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้วันแรก สูงกว่าเรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ที่เป็นแชมป์เก่ามากถึง 2 เท่าตัว นอกจากนี้หลานม่ายังสร้างสถิติใหม่ ทั้งโกยรายได้ในสิงคโปร์ 9 วันได้ 1 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ส่วนในอินโดนีเซียก็ยังได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าน่าจะทะลุ 300 ล้านบาทเร็วๆนี้ ส่วนในมาเลเซียและฟิลิปปินส์ก็ยังมีคนเข้าชมมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในเมืองไทย ใครที่ยังไม่ได้ไปชมหลานม่าก็ยังสามารถเข้าชมในโรงภาพยนตร์ได้อยู่ ซึ่งถึงกับมีผู้ออกมาวิเคราะห์นะคะว่าเอ๊ะทำไมภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเนี่ยถึงเป็นหนังไทยที่สร้างปรากฏการณ์แล้วก็เรียกว่าเป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลได้ในหลายๆประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย จีน สิงคโปร์ หรือแม้แต่เวียดนาม ซึ่งเหมือนกับว่าหนังเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกมาถึงความสำเร็จของวงการหนังไทยค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของภาพยนตร์ไทย และความสามารถในการสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าชม ที่เรียกว่าเข้าถึงในระดับนานาชาติ ซึ่งเหมือนกับว่าหลานม่าเนี่ยเป็นตัวอย่างหนังที่มีความสร้างสรรค์ผลงานที่ดีที่สุด เรียกว่ามีคุณค่า แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกได้อย่างแท้จริง โดยมีจุดสังเกตจุดหนึ่งสำหรับหนังเรื่องนี้ที่ว่าถึงแม้จะไปฉายในต่างประเทศ แต่ว่าเสียงในวิดีโอก็ไม่ได้มีการพากย์แต่อย่างใด เป็นเสียงซาวด์แทร็กภาษาไทย แต่ว่าจะมีการเขียนซับไตเติลเอาไว้ข้างล่าง แต่ทำไมผู้ชมทั่วโลกถึงดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ซึ้งตามกันไปด้วย โดยมีผู้ออกมาวิเคราะห์นะคะ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่แสดงออกถึงความเป็นสากล แล้วก็เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อบอุ่น เพราะว่าหนังไทยเรื่องนี้ได้รับความนิยมในหลายๆประเทศ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของภาพยนตร์ไทยที่แสดงให้เห็นว่าหนังไทยเรามีคุณภาพ แต่ยังเป็นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างหนังไทย ที่ตอนนี้แสดงออกมาให้เห็นแล้วว่าเข้าถึงผู้ชมในระดับสากลได้ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยค่ะ ว่าเรื่องหลานม่าได้รับความนิยมอย่างมากในจีน ถึงแม้ว่าปัจจุบันยังไม่ได้เข้าฉายในประเทศจีน ซึ่งว่ากันว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างมาก เหมือนกับแสดงให้เห็นว่าหนังไทยตอนนี้สามารถเดินทางก้าวข้ามพรมแดนทางวัฒนธรรม และข้อจำกัดทางด้านภาษา จนตอนนี้แม้จะมีผู้ชมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอื่น หรือวัฒนธรรมอื่น แต่ก็มีการแปลภาษาต่างๆ ผ่านแพลตฟอร์มและสตรีมมิ่งที่เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเข้าถึงผู้ชมได้มากขึ้น โดยมีความประทับใจให้กับผู้ชมชาวต่างชาติที่เห็นมากมายในสื่อโซเชียลที่สะท้อนให้เห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่ได้รับการยอมรับในต่างประเทศ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าได้รับการตอบรับอย่างดี ทั้งในประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ รวมถึงเมียนมา ก็คือการที่สามารถสื่อสารถึงวัฒนธรรม และค่านิยมที่ใกล้เคียงกัน ระหว่างประเทศในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งเป็นการใส่ใจในรายละเอียด ในการกำกับการแสดงที่มีความสมจริงและน่าเชื่อถือของเนื้อหาทำให้ผู้ชมเข้าถึงและรู้สึกซึ้งประทับใจ โดยหลายๆคนบอกว่าเหมือนกับชีวิตจริงที่ผ่านมาเลย โดยมีกระทู้ของชาวต่างชาติที่ได้ไปชมหนังเรื่อง Lahn Mah นะคะ บางคนก็บอกว่าฉันเคยดูหนังไทยเรื่องอื่นมาก่อนเรื่องนี้อีกนะ แต่ว่าหนังเรื่องนี้ฉันรู้สึกว่าโดนใจฉันมากที่สุดเลย แล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากๆด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันต้องเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้ เข้าใจนะว่าอาจจะไม่ใช่หนังฟอร์มยักษ์ แต่ว่าความเรียบง่ายและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนที่ฉันจะมาดูหนังเรื่องนี้ ฉันคิดว่าเป็นหนังเศร้าซะอีก แต่ความเป็นจริงผิดความคาดหมายมากๆ หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งสนุก ทั้งตลก ทั้งหัวเราะ ตื่นเต้น แล้วก็อารมณ์เศร้า ซึ่งฉันคนหนึ่งยอมรับว่าน้ำตาไหลโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเห็นหลายๆคน เตรียมตัวไปเที่ยวเมืองไทยตามรอยหนังเรื่องนี้แล้วนะ เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากๆ ฉันว่าดูเหมือนกับว่าจะเป็นเมืองเก่าๆ แต่ดูมีเสน่ห์เหลือเกิน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเพื่อนของฉันอยู่ทางยุโรป เขาบอกว่าอยากให้หนังเรื่องนี้มาฉายบ้างจัง ได้แต่ดูตัวอย่างหนัง อยากจะรู้ว่าหนังทั้งเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้กระแสในโลกโซเชียลนั้นฮิตสุดๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันไปดูหนังเรื่องนี้แล้ว เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ สื่อถึงวัฒนธรรมที่เป็นความจริงในปัจจุบันนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันชอบดูนะหนังไทย ฉันรู้สึกว่าในส่วนของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวดราม่าที่แสดงถึงความรู้สึกออกมาได้ชัดเจนมากๆ เป็นการแทรกวัฒนธรรมและประเพณีที่แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมของคนเอเชียหล่อหลอมทุกๆคนไปในทิศทางเดียวกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในความคิดของฉัน ฉันเข้าใจเลยว่าตอนนี้คนจีนอยากจะดูหนังเรื่องนี้มาก เพราะว่าในทุกๆพื้นที่ในแถบเอเชีย ส่วนใหญ่จะมีคนจีนไปอยู่เกือบจะทุกประเทศเลย บางคอมเมนต์ค่ะ เขียนเป็นภาษาจีน บอกว่าฉันเข้าใจเลยนะ และก็ขอบอกไว้ก่อนเลย ว่าถ้าเกิดหนังเรื่องนี้ไปฉายที่จีนเมื่อไหร่ จะต้องโด่งดังมากแน่ๆ ตอนนี้หลายๆคนนั้นตั้งตารอ บางคนถึงกับทนไม่ไหว ต้องนั่งเครื่องบินมาดูก่อนในเมืองไทย แล้วก็พูดกันปากต่อปากว่าคุ้มค่าแน่ๆ ที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ แล้วก็บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าฉายที่อินโดนีเซียก็ได้ยอดไป100 ล้านแล้ว ถ้าเกิดฉายที่จีนจะมีรายได้เยอะขนาดไหนเนี่ย คนไทยนั้นสร้างหนังได้ดีจริงๆ นี่เป็นประสบการณ์การดูหนังไทยครั้งแรกในชีวิตของฉัน แต่ฉันก็รู้สึกว่าคุ้มค่าทีเดียว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในความคิดของฉันไม่แน่นะ โรงหนังเขาอาจจะแอบปล่อยแก๊สน้ำตาผ่านช่องแอร์มาก็ได้ ทำให้หลายๆคนเนี่ยน้ำตาไหลกันหมดเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการที่ไปดูหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอายที่สุดในชีวิตของฉันเลย จริงๆแล้วฉันเป็นผู้ชายแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจมาก ตอนแรกแฟนของฉันมาชวนให้ไปดูหนังเรื่องนี้ ฉันรู้สึกว่าคงจะไม่มีอะไรหรอก แต่พอดูจบเท่านั้นแหละ ฉันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่อับอายมากที่สุดเลย ฉันเสียน้ำตาให้กับหนังเรื่องนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันมีโอกาสได้ดูหนังไทยเรื่องนี้แล้ว เป็นผลงานที่น่าประทับใจจริงๆ ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมถึงมี Review ออกมาดีขนาดนี้ และฉันก็ชอบพระเอกกับนางเอกมากๆ หน้าตาน่ารักมากๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนไทยจะหน้าตาน่ารักขนาดนี้บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในความคิดของฉัน เรื่องหลานม่าเนี่ยไม่ใช่หนังเศร้าเลยนะ แต่ว่ามีทุกอารมณ์ ไม่รู้สิ พูดไม่ถูก เรียกว่าเกินคำบรรยายละกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสำหรับหนังเรื่องนี้ ฉันคิดว่าคนเอเชียในทุกประเทศสามารถดูได้หมดเลย เป็นการแสดงความสัมพันธ์กับครอบครัวตั้งแต่เล็กจนโต เป็นการแสดงออกถึงวัฒนธรรมเอเชีย ที่ฉันคิดว่าคุ้มค่าเงินมากๆเลยที่ได้มาดูหนังเรื่องนี้ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันเสียค่าตั๋วดูหนังยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าฉันต้องเสียเงินค่าซื้อกระดาษทิชชู่เข้ามาด้วยเนี่ยสิ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ปลดล็อกปมในใจของใครหลายๆคนเลยนะ ระบายความอัดอั้นตันใจออกมา บางคนร้องไห้แบบสะอื้นเสียงดังเลย ตอนที่ฉันไปดูคนที่นั่งหน้าฉันร้องไห้ไม่หยุดเลย จนกระทั่งคนข้างๆที่เขาไม่ได้มาด้วยกันจะต้องมาช่วยปลอบ ขนาดเพื่อนของเขาช่วยปลอบแล้วก็ยังไม่หยุด สงสัยจะโดนใจสุดๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเห็นด้วยที่หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่กำลังดังในกระแสโซเชียล เพราะว่าแสดงให้คนเห็นว่าคนเอเชียเนี่ยเป็นคนอ่อนโยน แล้วก็รักคนรอบข้าง ที่สำคัญ คนยุคใหม่สมัยนี้ บางทีก็ลืมเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวไป แต่ว่าหนังเรื่องนี้ทำให้คนยุคใหม่กลับมาคิดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัว ฉันดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลย